ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์พลังงานของคุณเป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับชาวราศีกันย์คะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ ใบแรกเลย นี่คือ energy ของคุณ King of Wands หรือ King of Knowledge คุณ ต้อง เรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งความเป็นผู้นำชาวราศีกันย์ไฟแห่งการทำงาน ไฟแห่งความเป็น ความเอ่อเป็นผู้นำด้วย เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่ สิ่งที่คุณมองหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไขว่คว้า เขาเรียกว่าออกมาจาก ข้างในของคุณ เพราะว่าราชาผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถในความในการทำงาน ในความเป็นผู้นำ ทำธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโต ก็ด้วยความสามารถและก็ความเชื่อมั่น ความมั่นใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณกำลังเติบโตประสบความสำเร็จในเรื่องของ ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในสิ่งที่คุณฝัน ในสิ่งที่คุณรอคอย ช่วงนี้ไฟและพลังแห่งความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจก็เกิดในเรื่องของต้องขยัน เรียกว่าต้องขยันต้องทะเยอทะยาน ต้องมีไฟ ถ้ามีไฟอยู่แล้วตอนนี้แสดงว่าคุณก็กำลังที่จะทำงานแบบ หลายอย่างมากๆเลย เพราะ energy ของ King of Wands คือไฟแห่ง ความรู้ความสามารถทำให้มีงานมีเงินเข้ามา มีความสำเร็จเข้ามาเอง และเรียกได้ว่าถ้าคุณกำลังหมดไฟ คุณจะต้องดึงไฟ แห่ง ความกระตือรือร้น ไฟแห่งพลังบวก ไฟแห่งความสำเร็จขึ้นมาได้แล้ว เพราะว่านี่คือไฟที่กำลังลุกโชนให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ ชาวราศีกันย์ การเติบโตนะคะกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ พลังงานชาวราศีกันย์นะธาตุดิน แต่ energy ใบแรกก็คือธาตุไฟ คุณอาจจะทำงานเยอะมากในช่วงนี้ หรือว่าคุณมีไฟมีพลังเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมุ่งหวังกำลังที่จะประสบความสำเร็จ และเรียกได้ว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณสะท้อนถึงความสำเร็จได้มาจากความรู้ความสามารถ และก็ความเก่งความมั่นใจในตัวเอง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ชาวราศีกันย์ นี่คือ Five of Swords แล้วก็ Ten of Swords แต่ อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณรู้สึกว่าทำงานเยอะนะ ก็จะต้องแบ่งเวลาที่จะดูแลตัวเอง สุขภาพร่างกาย และมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรอย่างกระทันหันทันด่วน หรือว่ามีเรื่องที่คุณคาดการไว้ กำลังที่จะเกิดขึ้นนะ สิ่งที่คุณมองคือมุมมองระยะไกลระยะยาว ถ้ารู้สึกว่ากำลังที่เหนื่อยกับตัวเองเหลือเกิน ท้อกับตัวเองเหลือเกิน มันมีอุปสรรคเกิดขึ้น มันมีการสื่อสารอะไรติดขัด ใจเย็นๆ เพราะความใจร้อน ความอีโก้ มันทำให้ทุกอย่างมันพังได้ มันสะดุดได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆให้มากที่สุด เพราะว่าคุณกำลังที่จะก้าวข้ามผ่าน และคุณกำลังที่จะได้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต และสิ่งที่เวลาเราใจเย็น เรามีสมาธิมีสติกับตัวเอง เราจะทำให้ได้เห็น สาเหตุเหตุการณ์นั้นๆ และทำให้เราวิเคราะห์ สถานการณ์หรือว่ามองปัญหานั้นออกได้อย่างง่าย เวลาที่เรารู้สึกว่าเราเรามีความใจเย็นนิ่งกับสิ่งสิ่งนั้น หลบมาที่จะดูก่อน ตกผลึกก่อน ไตร่ตรองก่อนว่าจะเป็นยังไง นะคะ ทีนี้ก็ต้องต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทำงานหนักมากไป ปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ปวดเมื่อย หรือว่าบางสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบริหารร่างกายตัวเราให้คลาย ให้คลายให้มีความแข็งแรงในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะ การออกกำลังกาย การยืดตัวนะคะ โยคะช่วยในเรื่องของการยืดตัว แล้วก็เรื่องของการบิด บิดผ่อนคลายนะคะ ในเวลาที่เรา ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ กล้ามเนื้อเราสลายไป กล้ามเนื้ออักเสบ เส้นตึง คอตึง บ่าไหล่ บ่าไหล่นะคะ แบบนี้เนอกเวลาที่นั่งทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ คอบ่าไหล่ตึง ตึงไปถึงสะโพกเลย บางท่านก็ตึงไปถึงขาเลย เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องมาเล่นโยคะเพื่อบิด บิดตัว เพื่อยืดตัว มันจะทำให้ให้คลายไปทีละส่วน แล้วก็จะหายไปนะคะ ชาวราศีกันย์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Swords ใจเย็นๆนะ เพราะว่าสมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณ สิ่งที่คุณกำลังเจอ The Magician สิ่งที่คุณกำลังเจอ คุณกำลังที่จะได้มองเห็น ปัญหา มองเห็นหนทางสิ่งใหม่ๆ ใบแรกเลย Energy ของคุณคือความสำเร็จใช่ไหมคะ คือไฟแห่งการทำงาน ไฟแห่งพลัง ถ้าวันนี้มันมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นก็ตาม มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นเกราะป้องกัน ให้เราได้ ยอมรับกับเหตุการณ์นั้น ข้ามมันไปให้ได้ มัน มันยังไม่ข้ามไป แต่มันจะต้องอยู่กับเราไปจน ไปจนวันที่เราสำเร็จอะ จนกว่าเราจะได้คลายกับปัญหานั้นๆไป เพราะฉะนั้นใจเย็นๆในสิ่งที่คุณรอ เพราะว่าดึงความสามารถของคุณขึ้นมา ดึงสมาธิ ดึงสติ ดึงความสามารถ ดึงความรู้ การไขว่คว้า การลอง ลองทำ ลองลุย ลองอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ทุกอย่างมันมีทางออก ชีวิตเรายังไม่ตัน เพราะฉะนั้นต้องดึงไฟพลังแห่งตัวคุณเองขึ้นมาได้แล้วนะคะ เพราะว่าเวทมนต์ที่สำคัญมากที่สุดก็คือตัวตนของคุณ เมื่อคุณมีสมาธิคุณจะเกิดปัญญา จะเกิดสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ อ๋อ มันเกิดเรื่องสะดุดแบบนี้ ฉันแก้ไขแบบนี้แหละ มันต้องผ่านไปให้ได้ ใจแข็งๆ ใจเข้มแข็งไว้ มันต้องผ่านไปให้ได้ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจ ไม่ว่ามีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องแก้ไข คุณผ่านพ้นมันไปได้ The Magician บางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะได้รับคำตอบในสิ่งสิ่งนั้น Knight of Wands เห็นไหมคะ Ace of Wands ว้าว บอกแล้ว บอกแล้วว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณมีไฟแห่งพลังในตัวเอง ไฟแห่งความสำเร็จ ไฟแห่งการทำงาน ไฟแห่งการสร้าง ไฟแห่งสติปัญญา เพราะว่า King of Wands เกิดขึ้นใบแรก King ราชาผู้มีความรู้ความสามารถ จะนำพาให้ได้ เกิดสติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆ ใจเย็นไว้ คุณจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันสะดุดหยุดเป็นอุปสรรคกับคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ใช้สมาธิดึงสติเราให้อยู่กับตัวเอง จงมั่นใจในตัวคุณเอง และนี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คำตอบที่กำลังจะได้รับความสำเร็จที่จะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว การติดต่อสื่อสารการพูดคุยบางจังหวะในชีวิตมันก็อาจจะมีบางสิ่งที่ต้องรอหน่อย รอนานหน่อย แต่พอมันถึง timing มันจะพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็ว อยู่ๆสิ่งที่คุณรู้สึกว่า รอมานานแล้วจนเหนื่อยละ หยุดพักซะหน่อย มีสติกับมันซะหน่อย มีสติกับตัวเองซะหน่อย ร่างกายเรามาดูแลร่างกายเราดีกว่า ร่างกายคุณก็จะแข็งแรงมากขึ้น กระชุ่มกระชวย กระปรี้กระเปร่า ถ้ามีสติในสิ่งสิ่งใด เราก็จะรู้คำตอบ และก็รู้วิธีที่จะคลายหรือว่าแก้ไขกับสิ่งสิ่งนั้น มันมีทุกอย่างมันมีทางออก ชีวิตเราไม่มีทางตัน เพราะฉะนั้นความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณกำลังได้รับข่าวดี ข่าวดีอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวเซอร์ไพรส์ เรื่องราวบางอย่างกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ อย่ายอมแพ้ อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกกำลังที่จะชะลอ หรือว่าคุณกำลังหยุดอะไร อาจจะเป็นความท้อความเหนื่อยความล้าก็ได้ แต่อย่าเพิ่งหยุด พยายามต่อไป เพราะคุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณแล้ว ถ้าคุณกำลังมีเป้าหมายความสำเร็จเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน แต่อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เพราะ King of Knowledge คือผู้นำแห่งความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถไอเดียของคุณ วิสัยทัศน์ของคุณ และก็การขวนขวายหาความรู้ที่จะพัฒนาต่อยอดในเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องงาน และห้ามไว้ใจเชื่อใจใครนะคะทุกคน ถ้าจะเป็นการลงทุนการเติบโตอะไรแบบนี้ คุณจะต้องเรียนรู้และใส่ใจได้ด้วยตัวเองนะคะ ความรู้ของคุณความสามารถของคุณ จะทำให้คุณได้ มีเงินมากขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับชาวราศีกันย์อีกไพ่ออกมาแล้ว นี่คือ Knight of Cups เดินตามความรู้สึกที่คุณต้องการ ว่าคุณเชื่อในสิ่งสิ่งใด ตำแหน่งหน้าที่การงานได้มาก็จากความสามารถของคุณความเก่งของคุณ ความเก่งจริงๆนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคุณจริงๆ เพราะว่า Ace of Wands เกิดขึ้นกับ กับไลฟ์สไตล์สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณออกแบบ สิ่งที่คุณวาดฝัน สิ่งที่คุณกำลังเดินตามหัวใจของคุณความสุขของคุณคืออะไร เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่คุณรู้สึกมีความสุข และคุณกำลังทำมันได้ดีมากๆ เขาบอกเลยค่ะว่าข่าวดีกำลังพุ่งมาหาคุณไม่ว่าในเรื่องของงาน การติดต่อสื่อสาร เรื่องราวเซอร์ไพรส์เรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝัน ตำแหน่งหน้าที่การงานได้มา ก็คิดว่าไม่ได้อยู่ๆก็ได้รับข่าวดีอยู่ๆบางสิ่งบางอย่างมันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนี่คือแปดไม้เท้าของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีไอเดียอะไร อยากที่จะทำนะคะ เช่นอาจจะมีความรู้ความสามารถในด้านของ ไอ ที หรือว่าด้านอื่นๆที่มันทันยุคทันยุคทันสมัยแบบนี้ คุณก็สามารถรู้สึกว่าลองทำอันนี้สิ ลองไม่ลองก็ไม่รู้ แต่มันกลับปังมากๆเลย กลับทำให้คุณคุณประสบความสำเร็จนะคะ มีเงินเข้ามาในกระเป๋าในช่วงไม่ไม่นาน หรืออาจจะเป็นในช่วงนี้ที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ชาวราศีกันย์ที่กำลังที่จะไปออกงานอีเวนต์ในช่วงลอยกระทงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้เงินมาอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะทำความทำความฝันของคุณให้กลายเป็นจริงนะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่า The Moon The Sun คุณกำลังประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากๆ สัญชาตญาณของคุณกำลังให้คุณได้พบเจอชีวิตใหม่ The Sun คือชีวิตใหม่ คือแสง แสงแห่งชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ ข่าวเซอร์ไพรส์ที่เข้ามาท้าทายเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ความสำเร็จ อยู่ๆก็มีช่องทางทางออก บางอย่างมาให้กับคุณ อยู่ๆคุณก็ได้รับข่าวดี ได้รับคำตอบที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชีวิตคือการท้าทายความท้าทายบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และคุณก็ต้องท้าทายความสามารถของคุณเช่นกัน เพราะว่าคุณคือ King of Knowledge นั่นเอง ขอคำตอบ ชาวราศีกันย์ออกมาสองใบเลยค่ะ Meditation brings answer the situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น Yes ค่ะ ใช่ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณนะคะ ใจเย็นๆนะ อย่างที่พูดไปนะ ตั้งแต่โฟตั้งแต่สี่ดาบเกิดขึ้นแล้วก็ The Magician เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ